สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็จะพาไปเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมเนาะจ้ะแม่น้ำโขงหนุนสูงขึ้น มาอย่างไวเลย อันนี้ก็จะเป็นถนนเส้นหลักของเราจะไปบ้านผือเด้อจ้ะเส้นนั้น มันก็จะลงมา ทางดอนเขียวจ้ะ อันนี้อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งน้ำ โอ้ยแม่น้ำโขงขึ้นสูงคักมื้อนี้จ้ะ มันขึ้นมาตอนประมาณตีตีสามตีสี่จ้ะ มาบาดเดียวเลยพุ่น เจ้าขนของขึ้นมาไว้ข้างบนบ้านเอ้อข้างบนถนนบนบ้านจ้ะ มามาไว้เทิงถนนจ้ะ น้ำขึ้นสูง เออ ยังไคอยู่ถนนตรงนี้มันยังพอเที่ยวได้อยู่ อิหยังแล้วแล้วว่าหยังเกาะอ้าย
จักแล้ว
อ้าวจะรอเฮ็ดหยัง
บ้านหลังนี้
แต่ว่าในมายังบ่ปานนี้เนาะ
เนาะยังบ่บ่บ่ท่วมจ้ะ
น้ำขึ้นสูงสถานการณ์น้ำท่วมเด้อ ตอนนี้เราอยู่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายจ้ะ เขาเจ้าขนของขึ้นมาไว้ที่สูงกันเบิดละ อ๋อมันขึ้นมาฮอดริมตลิ่งแล้ว น้ำขึ้นมาพี้ละ ค่อยๆหน่อย ป๊าด อันนี้คือสิกล้าเบี้ยยา บ้านดอนเขียว ท่วมท่วมคัก
โอ้มันเหลือบ่หลายเป็นทางเนี่ยต่ำ เม็ด เม็ดกว่า
หลังคาเลย เก็บของขึ้นมาไว้ ที่สูง ได้ เดี๋ยวย้าย